สวัสดีครับ สวนสานฝันปันสุขสวัสดีครับผม วันนี้เรามาชมต้นฝรั่ง หงษ์ขาวนะครับ เป็นหงเป่าสือเพาะเมล็ดนะครับ แล้วออกมาไส้ขาว แล้วก็ผลเขียวครับ ปกติหงเป่าสือเนี่ยจะเป็นผลเขียวข้างในไส้แดงนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเพาะเมล็ดออกมากลายพันธุ์ออกมาดีครับ มีความกรอบนะครับ หวานฉ่ำน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับติดลูกแล้ว นี่ครับ ต้นนี้ก็ หั่นยอดไปหั่นยอดมานะครับ เลยไม่โตเท่าไหร่ ต้นประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ หงษ์ขาว เดี๋ยวทำเดี๋ยวรอรอชิมผลรอบนี้ รีวิวผลอีกรอบนี้อีกสักรอบนะครับ เดี๋ยวแอดจะ เดี๋ยวผมจะมาทำลง ให้สมาชิกได้จับจองได้ซื้อกันนะครับ โตไวนะครับพันนี้ นี่ครับ ผลนี่ก็ผลเต็มต้นครับนี่ผล อีกประมาณสองอาทิตย์ก็ห่อแล้วครับ นี่ก็ผล เด็ดออกนะครับ เอาไว้กิ่งละลูก จะได้ลูกใหญ่ๆ แล้วก็จะไม่สุกแดดง่ายครับ ถ้าเราไว้ลูกไม่เยอะ ใบลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกับหงเป่าสือเลย แต่ เป็นฝรั่งที่ ยอดแดงนะครับ แล้วออกมาเป็นเป็นไส้ขาว คือความแปลกนะครับของสายพันธุ์นี้ ผลเขานี่คือผลเขานี่เป็นหงเป่าสือเลยครับ แต่เป็นไส้ขาว ทุกคนจะได้ยินในนาม หงเป่าสือจะเป็นไส้แดงครับ แต่เนี่ยเป็นเป็นหงษ์ขาวครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ได้เห็นหน้าตาของฝรั่งหงษ์ขาวกันแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวผลอีกรอบนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ